วันนี้เราจะมาสาธิตการโหลดคีย์บอร์ดของ Google นะครับ ที่พิมพ์ด้วยเสียงหรือคำพูด นะครับ เข้าไปเลยนะครับที่ Play Store ติ๊ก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 นี่ ลงมา Play Store แล้วก็
อย่าไปอม
พิมพ์คำว่าคีย์บอร์ด Google หรือว่า
ไฟช็อต
ผมชอบใช้เสียงครับ
มีผมมีไฟมันติดอยู่มันมีไฟตัวมันติด
เสียงหล่อ อาชีเสียงหล่อ คีย์บอร์ด Google
มันมีไฟด้วย
เชื่อใครหรอกใครมากนะ
ของผู้ใด
เพราะมันทำไม่ได้มันก็ไม่รับผิดชอบให้เห็นไหม
นี่มาแล้วครับ อันแรกนี่นะ
ก็นี่ของหลา
เจอมาหลายครั้งแล้ว
ครับนี่
แอปจีบอร์ดแป้นพิมพ์ของ google
ใส่ของลุงเบ้
ครับ
เอานี่เอาไป
การให้ดาว 4.2
เอาไปลุงเบ้
เอาตัวนี้ก็พอนะครับนี่ ดาวน์โหลดนะครับ เริ่มติดตั้ง please please ยอมรับ
เพราะนั่นไม่มีใครรับผิดชอบให้เดี๋ยวของต้องมานั่ง
นะครับ
มันคือออกมาได้
21/12 เมกะไบต์นะครับ 1,024 เมกะไบต์เท่ากับ1จิกนะครับ1จิกะไบต์
โอ้ยเห็นว่าเป็นเนาะ ตรงนี้ละ ไหนมันไปเห็นห้องเพลง
เปิด แล้วครับ เปิดขึ้นมานะครับ
19,000
หรือไม่งั้นเราก็กลับไปแล้วก็
แต่ของ อันนี้ของ TQM มันให้ป้าก่อน
เปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ
ใส่เพลง
แต่ของมันที่มันทำให้ก่อนนั่นแค่ 15,000 ป้าซื้อที่
การตั้งค่า Google พิมพ์ด้วยเสียง
15,000 เงินสด
TQM
คีย์บอร์ดนะครับเนี่ยเปิดแล้วมันจะเปิดให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ
ลุงแม่ คือว่าสามโทษสามเดี๋ยว ลุงเลยลุง
ครับเดี๋ยวครับใจเย็นๆ เดี๋ยวจะซ่อมให้ แล้วก็เราก็กดกลับ
ไม่จะฟังเพลง ไม่จะฟังเพลงลุงแม่
เราตั้งค่าแล้วเราก็กลับไปเลยนะครับ อักษรไทยตั้งค่าพิมพ์ด้วยเสียง
โถชี
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกบล็อกคำที่ไม่เหมาะสมไม่ต้องบล็อกแล้วครับ
มันมีตกแตก
พี่ยังมาลองยืนใคร น้องจนพี่ปวดหัวใจ
Google เราอย่างเรา เปิด
ฝนตกพรำพรำ
ไหนกดตรงไหนบอกลุงว่ากดตรงไหน
นี่ตัวมันเสร็จสิ้นนะครับ
เนื้อกดตรงไหน
เสร็จแล้วครับ เมื่อกี้นี่สับสนครับ
เอายืน
โอเค
พอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช้า
ทดสอบ กันเลย ติ๊กต๊อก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  จงมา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  จงมา
เอาใส่กดไหนมันก็หมุนไปทั่วแล้ว
เรารอเขาลืมมาแล้วจิ้มไปตรงที่ตรงไม้มุมด้านขวามือนี่ครับกำลังเริ่ม
ฮะ ไหนนะบอกให้ลูกกดตรงไหนมันก็กลับไปเป็นเกมหรอก
ครับ มาแล้วครับ
ก็ไปบอกให้กดตัวนี้มันก็กลับไปเกมไปตัว
แม่ตัวอะไรอยู่บนที่นอน
ไหนกล้องไหนกล้องไหนกล้อง
พูดเลย นี่แหละครับ
โอ้ย
มาแล้วครับ
กันเด้อยาอะไร
กดตัวไหนไทยกดตัวไหนตัวนี้ตัวนี้
พิมพ์ข้อความ ด้วยคำพูด ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 6จับจิ้งจกมายัดไส้
อยู่จากนอนเกมกันแบบนี้ก็บ่ได้เด้เพราะว่า
วันทูทีจักรจี้หัวใจ
ไหนนะเปิดวิดีโอกด
แอนตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้อิวอิว
เครื่องสู้แบบสุดดุงเลย
กังฟู
ปากก็น้องไฟสะดุ้งกันเลยเป็นอย่าง
โอเคหยุดครับ
ลุงแม่
ครับ
เป็นอย่าง
พอก่อน หลานครับหลาน
กาค่ะ
หลานเอ่ยปากคำแล้วคำเสียจัง
ก็จะจริงๆ
ปิด
แกตัดไหมโอ้ยขอรักพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่เราเอาใหม่
ต้องไปกันแล้วเมื่อจะต้องมาดีซื้อ
ไม่เอา